Let me disarm you. I'm not trying to own you. I just wanna know what it feels like to have your body so close. Let me absolve you of the past that controls you. I just wanna know what you look like without a weight on your soul.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่แมรี่เองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการหา Frost และ Frost Prime กันค่ะ ซึ่งตัวละคร Frost และ Frost Prime จะหาง่ายหรือยากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวละคร Frost นั้นนะคะ เราสามารถหาได้จากการล่าบอส Lieutenant Lech Kril ที่ War ในดาวมาร์สค่ะ ซึ่งโอกาสที่จะได้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นก็จะเหมือนกับตัวละครธรรมดาตัวอื่นๆนะคะ ซึ่งก็คือ 38.72% สำหรับส่วน Neuroptic ค่ะ 38.72% สำหรับส่วน Chassis เช่นกันนะคะ และ 22.56% สำหรับส่วน System ค่ะ และสำหรับตัวละคร Frost Prime นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ใน Prime Vault เหมือนกับ Loki Prime ค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากได้จริงๆเนี่ยก็คงจะต้องใช้ Platinum ซื้อนะคะ ซึ่งวิธีซื้อเนี่ยเขาได้บอกไปแล้วในคลิปวิธีการหาโลกิและโลกิ Prime นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนั้นได้เลยค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการหา Frost และ Frost Prime ถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นมากๆคลิปนึงนะคะ เพราะว่าข้อมูลมันไม่ค่อยเยอะนะคะ อีกอย่างตัวละคร Frost เนี่ยเป็นตัวละครที่หาค่อนข้างง่ายพอสมควรนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ